สถานการณ์ต่อไป กรณีไม่ได้นัดล่วงหน้า ฟังดูนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไร
Excuse me, is Mike here?
He's just gone shopping.
When will he be back?
He will return at three o'clock.
Well, I'll come again at three o'clock. Will you tell him Charlie came to see him, won't you?
Yes, I will.
ลองฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Excuse me, is Mike here?
ขอโทษนะครับ คุณไมค์อยู่หรือเปล่าครับ
He's just gone shopping.
เพิ่งจะออกไปซื้อของเมื่อสักครู่ค่ะ
When will he be back?
จะกลับเข้ามาตอนกี่โมงครับ
He will return at three o'clock.
จะกลับมาตอนบ่ายสามโมงค่ะ
Well, I'll come again at three o'clock. Will you tell him Charlie came to see him, won't you?
ถ้าอย่างนั้นจะกลับมาหาอีกตอนบ่ายสามโมงครับ ช่วยบอกเขาด้วยว่าชาลีมาหานะครับ
Yes, I will.
ค่ะ จะบอกให้นะคะ ต่อไปมาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทนี้กันนะคะ
Go for shopping.
ไปซื้อของ
Be back.
กลับ
Return.
กลับ
Tell.
บอก
Come.
มา
See.
พบ